ช่อง Tam Jai To Day คุณหนูใหญ่บ้านตระกูลฉิน ตอนที่สองร้อยหนึ่งฉินห้าถูกพี่หญิงใหญ่สั่งสอน ฉินหลิวซีพักที่อารามเต๋าหนึ่งคืนกลับเมืองแล้วก็เดินเที่ยวเล่นไปหนึ่งรอบแม้จะต้องไปส่งศพชายชราในช่วงสุดท้ายของชีวิตแต่เห็นว่ายังไม่ถึงเวลาจึงโผล่หน้ากลับไปที่บ้านสักหน่อย นางเดินเข้าประตูมุมหนึ่งมายังเรือนเล็กของตนเองขณะที่ฉีหวงกำลังนั่งปักผ้าอยู่ใต้ชายคาด้านข้างมีโต๊ะเล็กๆของฉินหมิงฉุนที่กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่เพียงแต่เขามีท่าทางเหม่อลอยเมื่อได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวในเรือนจึงผุดลุกขึ้นมา ท่านกลับมาแล้วหรือเจ้าคะชีหวังวางเข็มกับด้ายในมือลงบนตะกร้าด้วยรอยยิ้มลุกขึ้นมาต้อนรับ ฉินหมิงฉุนเองก็ยกมือประสานหันไปหาฉินหลิวซีคารวะพี่หญิงใหญ่ อืมฉินหลิวซีเดินเข้าไปหยิบหนังสือของเขาขึ้นมายังเป็นหนังสือกฎของผู้เป็นศิษย์หนึ่งพลิกเปิดสองครั้งก่อนจะเอ่ยยายจึงไม่จดบันทึกไปด้วยไม่เข้าใจหรือขี้เกียจ ฉินหมิงฉุนส่งเสียงอเบาๆข้าเพิ่งหยิบออกมา มิได้ขี้เกียจข้าเข้าใจจดจำเอาไว้ในหัวแล้ว ฉินหลิวซีปลายตามองเขาเล็กน้อยเอ่ยเข้าใจส่วนเข้าใจ แต่ต้องบันทึกสิ่งที่เจ้าเข้าใจเอาไว้นั่นคือความคิดเห็นของเจ้า ต่อไปตำราเล่มนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าอ่านหรือส่งต่ออีกฝ่ายก็จะเห็นความคิดเห็นของเจ้าสามารถเปรียบเทียบและหลอมรวมกับความคิดเห็นของเจ้าได้ต่อให้ไม่ส่งต่อตำราเล่มนี้เจ้าก็เก็บเอาไว้เองได้จากนี้กลับมาเปิดอ่านอีกครั้งบางทีมุมมองอาจจะแตกต่างไปแล้วนี่เรียกว่าประสบการณ์และอารมณ์ในแต่ละช่วงอายุ อายุแตกต่างมองโลกก็แตกต่าง เมื่อมีการจดบันทึกเจ้าถึงจะเปรียบเทียบความแตกต่างนี้ได้ เจ้าบอกว่าเจ้าจำได้แล้ว เช่นนั้นรอเจ้าเติบโตเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ทุกเรื่องเจ้าจะจำได้หมดเลยหรือความจำดีมิสู้การจดบันทึกเรียนหนังสือต้องจดบันทึกเข้าใจหรือไม่ ฉินหมิงชุนพยักหน้าเอ่ยอย่างขลาดกลัวเข้าใจแล้วขอรับเขาก้มหน้าลงจากนั้นเงยหน้าขึ้นลอบมองไปยังฉินหลิวซีท่าทางอึกอัก มีอันใดก็เอ่ยมาตามตรงบุรุษอย่าได้อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งดุจสตรี ฉินหมิงชุนเอ่ยเสียงเบาพี่หญิงใหญ่บ้านของเราโดนยึดทรัพย์ไปแล้ว ท่านปู่และท่านพ่อยิ่งถูกเนรเทศแล้ว เช่นนั้นพวกเราก็เป็นครอบครัวนักโทษหรือไม่ อือฮึ ลูกหลานนักโทษเป็นขุนนางได้หรือขอรับฉินหมิงชุนเอ่ยถาม เข้าใจแล้ว เกรงว่าเจ้าเด็กคนนี้กำลังรู้สึกว่าลำบากเรียนหนังสือไปก็เป็นขุนนางไม่ได้เหลวไหลสิ้นดี คิดว่าตนเองเป็นลูกหลานนักโทษต่อไปก็เป็นขุนนางไม่ได้ ดังนั้นลำบากไปก็ไร้ประโยชน์อย่างนั้นหรือชินหลิวซีหักนิ้วเบาๆฉินหมิงชุนได้ยินเสียงหักกระดูกกระดูกสันหลังของเขาพลันเย็นวาบลางสังหรณ์บอกกับเขาหากบอกว่าใช่พี่หญิงใหญ่คงได้ตวาดใส่หน้าเขาแน่ ข้าข้าเพียงไม่เข้าใจ ตีเจ้าสักทีก็จะเข้าใจแล้วกระมังฉินหลิวซีหัวเราะพลางถกแขนเสื้อขึ้น ฉินหมิงชุนทรุดตัวคุกเข่าลงกับพื้นพี่หญิงใหญ่โปรดอภัยด้วยขอพี่หญิงใหญ่ได้โปรดชี้แนะด้วย ฉินหลิวซี นางยังไม่ลงมือเลยนะ ชีหวงมองนางเล็กน้อยเอ่ยท่านอย่าทำให้เขาตกใจเลยเจ้าค่ะเด็กเพิ่งอายุกี่ขวบเองนางเอ่ยพร้อมยื่นมือไปดึงฉินหมิงฉุนก่อนจะเอ่ยต่อคุณชายห้าท่านลุกขึ้นเถิดเจ้าค่ะคุณหนูใหญ่แกล้งท่านเล่นเจ้าค่ะ นับตั้งแต่ฉินหมิงฉุนถูกฉินหลิวซีและให้มาเรียนที่นี่ฉีหวงก็ได้ใกล้ชิดเขามากขึ้นสำหรับเด็กน้อยใส่ซื่อและหน้าตาหล่อเหลาผู้นี้นางรู้สึกเอ็นดูอยู่ในใจ ยามนี้เห็นฉินหลิวซีทำเขาตกใจจึงทนไม่ได้ ฉินหมิงฉุนก็รู้ว่าฉีหวงดีกับเขาจึงซ่อนอยู่ที่ขาฉีหวง ดวงตากลมโตมองไปยังฉินหลิวซี ยืนดีๆฉินหลิวซีจ้องเขาเขม็งเอ่ยว่าหลบหลบซ่อนๆอย่างกับสิ่งใด ฉินหมิงฉุนท่าทางน่าสงสารลอบบ่นอยู่ในใจก็มิใช่กลัวท่านตีข้าหรือ ลูกหลานนักโทษเป็นขุนนางไม่ได้จริงๆแต่ฉินห้าเจ้าเพิ่งอายุเท่าใดกัน ห้าห้าขวบขอรับ ใช่ห้าขวบอายุเท่านี้ฉี่รดที่นอน ข้ามีได้ฉี่ฉินหมิงฉุนหน้าแดงข้าได้หยาไม่ได้บอกว่าเขาฉี่รดที่นอนเขาทนไม่ได้ ฉินหลิวซีคล้ายจะยิ้มทว่าไม่ยิ้มมองไปที่เขาจนเขารู้สึกผิดอยู่ในใจก้มหน้าพลางเอ่ยตอนนี้ข้ามีได้ฉี่รดที่นอนแล้วจริงๆขอรับ ฉินหลิวซีส่งเสียงฮือเอ่ยลูกหลานนักโทษไม่อาจเป็นขุนนางได้แต่เจ้าเพิ่งอายุห้าขวบยังอ่านกฎของผู้เป็นศิษย์อยู่เลยยังไม่ต้องไปเอ่ยถึงเรื่องที่อยู่ไกลตัวแม้เจ้าจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่พวกนั้น เจ้าจะมีชื่อเสียงที่ดีได้หรือไม่ยังบอกมิได้เลย ยังคิดอยากเป็นขุนนางหรือเจ้าจะสอบจิงซิ่วหรือจะวี่เหรินกันเล่ากล้าเอ่ยเรื่องไกลตัวเพียงนี้เยเจ้าจึงไม่ขึ้นสวรรค์ไปเลยเล่า ฉินหมิงฉุนโดนต่อว่าจนไม่กล้าตอบโต้ เจ้าเพียงห้าขวบแต่กลับคิดเรื่องไกลตัวเยเจ้าจึงไม่คิดถึงเรื่องอนาคตที่คาดเดามิได้หรือความเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ เจ้าเอาแต่คิดว่าตระกูลฉินล้มแล้วลูกหลานนักโทษไม่อาจเป็นขุนนางได้เช่นนั้นใหญ่จึงไม่นึกถึงวันที่ตระกูลฉินลุกขึ้นมาได้อีกครั้งเล่าถึงตอนนั้นหากเจ้าไม่มีความรู้จะเอาสิ่งใดไปเป็นขุนนางได้ฉินหลิวซียื่นนิ้วมือออกมาหนึ่งนิ้วจิ้มไปที่หน้าผากของเขาเด็กน้อยเจ้ารู้หรือไม่โอกาสมีไว้ให้ผู้ที่เตรียมพร้อมเท่านั้น ฉินหมิงฉุนเบะปากน้ำตาคลอในกระบอกตาจะร่วงก็ไม่ร่วง เรียนหนังสือไม่มีทางไม่มีประโยชน์เรียนหนังสือแล้วต่อให้เป็นขุนนางไม่ได้ เจ้าก็มีความรู้ เจ้ารู้จักแยกแยะถูกผิดต่อให้ง่ายที่สุดเจ้าก็ยังสามารถคำนวณยามทำการค้าขายกับผู้คน เจ้าเขียนหนังสือได้คำนวณได้อ่านเนื้อหาทำความเข้าใจในสัญญาต่างๆได้ใช่หรือไม่หากทำอะไรไม่เป็นเจ้าก็รอเป็นผู้เสียเปรียบถูกคนเอาเปรียบได้ฉินห้าเด็กที่ลำบากบนโลกใบนี้มีจำนวนไม่น้อยคนที่ได้ร่ำเรียนนับว่าโชคดี เจ้าต้องรู้จักรักษาเอาไว้ ข้าข้ารู้แล้วขอรับข้าเองก็มิใช่ไม่อยากเรียน เพียงถามดูเท่านั้นฉินหมิงชุนเอ่ยสะอึกสะอื้น มีอะไรน่าถามผู้ใดกำหนดว่าลูกหลานนักโทษจะเรียนหนังสือไม่ได้ และผู้ใดกำหนดว่าเรียนหนังสือแล้วต้องเป็นขุนนาง สมัยนี้ไม่มีคนที่สอบได้แล้วไม่ได้เป็นขุนนางเลยหรือเรียนหนังสืออย่างแรกคือไม่เสียหายต่อเจ้ายิ่งไม่เสียเปล่าสิ่งที่เจ้าได้จากการเรียนนั่นล้วนเป็นของเจ้าไม่มีผู้ใดเอาไปจากเจ้าได้อย่างง่ายที่สุดเจ้าควรอ่านหนังสือออกเขียนได้อ่านได้ทำอะไรไม่เป็นเลยอาศัยใบหน้านี้ของเจ้ามันจะเขียนหนังสือแทนเจ้าได้หรือ ต่อไปอย่าได้ถามเรื่องโง่เขลาเช่นนี้อีกถามข้าก็จะไม่ตอบไม่รู้จักคิดต่อไปเจ้าต้องตั้งใจเรียนไม่ต้องสนใจเรื่องไกลตัวอย่างการเป็นขุนนาง เจ้ายังไม่เหมาะที่จะคิดเจ้าต้องตั้งใจเรียนเท่านั้นมิเช่นนั้นข้าจะต่อยเจ้าฉินหลิวซียกหมัดขึ้นมา อ้อ กลับไปเถิดฉินหลิวซีก้าวเท้าเข้าในห้อง ฉินหมิงชุนยกมือขึ้นประสานจัดโต๊ะเก้าอี้ให้ดีหยิบหนังสือของตนขึ้นมาแล้วหันไปเอ่ยลาฉีหวง ฉีหวงป้อนลูกกวาดให้เขาเอ่ยคุณชายห้าอย่าได้โกรธคุณหนูใหญ่เลยนะเจ้ากะ นางทำเพื่อท่าน เรียนหนังสือลำบาก แต่ก็มีแต่ข้อดีไร้ข้อเสีย ข้ารู้แล้วพี่ฉีหวง บ่าวไปส่งท่านออกไปนะเจ้าคะชีหวงจูงมือเขาเดินออกมานอกเรือนมองเขาเดินกลับไปทางเรือนหลักก่อนจะหมุนตัวเดินกลับเข้ามาในเรือนเห็นชินหลิวซีอยู่ในชุดธรรมดาจึงเอ่ย เขาเป็นเพียงเด็กน้อยยีท่านจึงเข้มงวดเพียงนี้ ข้าต้องเอาอกเอาใจเขาหรือคิดดูสิพี่ชายเชื้อสายหลักของเขาลำบากเพียงใดตัวเขาอยู่ในจวนไม่รู้ว่าตนเองโชคดีไม่ช้าก็เร็วเดี๋ยวก็ทำลายความสุขนี้จนแหลกละเอียดชินหลิวซีเอ่ยเจ้าก็อย่าได้ตามใจเขานักเดิมทีเขาก็เป็นเชื้อสายรองหากไม่ได้เรื่องก็ไร้ประโยชน์แล้ว ได้เจ้าค่ะได้ ชินหลิวซีเอ่ยข้าจะไปเรือนหลักสักหน่อยเดี๋ยวต้องออกไปอีก เจ้าเตรียมน้ำอุ่นให้ข้าอาบน้ำสักหน่อย ทำไมหรือเจ้าคะ ถึงเวลาสุดท้ายของตาเฒ่ากวนร้านโรงศพแล้ว ชี้หวงชะงักถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ หนึ่งกฎของผู้เป็นศิษย์เขียนในราชวงศ์ชิงในรัชสมัยของจักรพรรดิคังซีโดยยุคซีอ่านหนังสือเล่มนี้มีพื้นฐานมาจากคำสอนโบราณของนักปรัชญาชาวจีนขงจื้อที่เน้นย้ำถึงความจำเป็นพื้นฐานในการเป็นคนดีและแนวทางในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ตอนที่สองร้อยสองพี่หญิงใหญ่ของเจ้าเอ่ยถูกแล้ว ชินหมิงฉุนกลับมาเรือนหลักด้วยใบหน้าหงอยเหงาไปคารวะแม่ใหญ่ก่อนสะใภ้หวังกำลังพูดคุยอยู่กับคนจากบ้านมารดาเห็นเขาก้มหน้าคอตกจึงกวักมือเรียกด้วยรอยยิ้มอย่างอดไม่ได้ ใหญ่จึงซึมเช่นนี้เล่า เรียนไม่เข้าใจอะไรหรือไม่ ชินหมิงฉุนส่ายศีรษะเอ่ยพี่หญิงใหญ่สั่งสอนข้าขอรับ สะใภ้หวังตกใจเล็กน้อยพี่หญิงใหญ่เจ้ากลับมาแล้วหรือ ขอรับ นางสั่งสอนอันใดเจ้าสะใภ้หวังเอ่ยถามอย่างนึกสงสัย ชินหลิวซีผู้นี้ปกติแล้วไม่ยุ่งเรื่องผู้อื่นสั่งสอนชินหมิงฉุนได้คิดว่าเด็กคนนี้คงทำสิ่งใดไม่ดีเข้าทำให้นางไม่พอใจ ชินหมิงฉุนเงยหน้ามองนางเล็กน้อยเห็นริมฝีปากของแม่ใหญ่ยังยิ้มอยู่ครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่เอ่ยสิ่งที่ชินหลิวซีสั่งสอนเขาให้ฟังเมื่อจบแล้วจึงเอ่ยท่านแม่ไม่ใช่ข้าไม่อยากเรียนหนังสือแต่ได้ยินพี่สี่เอาแต่บอกว่าเรียนหนังสือไปเป็นขุนนางอยู่ทุกวันข้าจึงได้ถาม พี่ใหญ่ของเจ้ากล่าวถูกแล้วพวกเราเรียนหนังสืออย่าเพิ่งเอ่ยถึงว่าต่อไปจะได้เป็นขุนนางหรือไม่เป็นคนมีความรู้ ก็ต้องร่ำเรียนหนังสือสะใภ้หวังลูบใบหน้าเขาเบาๆเอ่ยตระกูลฉินสืบทอดผ่านบทกวีและตัวอักษรแม้จะล่มไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่เจ้าจะไม่ได้เรียนหนังสือ ดังคำของพี่หญิงใหญ่ของเจ้าคำนวณเจ้าก็ต้องรู้จักตัวอักษรบ้างใช่หรือไม่พี่หญิงใหญ่ของเจ้าวาจาโหดร้ายเจ้าอย่าได้โกรธนาง ฉินหมิงฉุนเอ่ยพึมพำเสียงเบาข้ามีหรือจะกล้า ไม่กลัวนางก็ตีข้าสิขอรับ สะใภ้หวังหัวเราะเอ่ยไปคุยกับอีเหนียงของเจ้าเถิด ฉินหมิงฉุนคารวะหนึ่งครั้งก้าวถอยออกไป จังเฉวียนจยาจึงเอ่ยนายหญิงใหญ่ท่านดีกับคุณชายห้าเหลือเกินกับคุณหนูใหญ่ก็เช่นกัน สะใภ้หวังยกถ้วยชาขึ้นมาจิบเอ่ยแม้เด็กจะไม่ลูกของข้า แต่ข้าก็เลี้ยงจนเติบใหญ่ทั้งยังเป็นเด็กดีสะใภ้ว่านมารดาของพวกเขาก็เป็นคนที่ดูออกภายในปราดเดียวไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมมากมาย นางเป็นอีเหนียง นับตั้งแต่เข้าเรือนยกน้ำชาก็เอ่ยชัดเจนแล้ว มาเพราะความสุขสบาย นางยังให้กำเนิดบุตรชายบุตรสาวให้กำเนิดมาได้อย่างดี จังเฉวียนจยานั่งฟังเงียบๆครอบครัวของเรานี้มีเพียงหนึ่งภรรยาเอกหนึ่งอนุเรื่องแย่งชิงความโปรดปรานนั้นเจ้าก็รู้จักข้านับตั้งแต่แต่งงานก็ไม่คิดอยากได้ใจผู้ใดเพียงเลือกใช้ชีวิตตัวคนเดียวไปเท่านั้น ส่วนสะใภ้ว่าในสายตามีเพียงความร่ำรวยและงดงามดุจบุปผามีอิสระกว่าข้าที่เป็นมารดาเชื้อสายหลัก เรื่องที่ต้องมาแข่งแย่งกันนั้นจึงกลับดูสงบกว่าบ้านอื่นเป็นไหนๆ จังเฉวียนจยานึกไปถึงอนุวันก็เข้าใจสิ่งที่สะใภ้หวังเอ่ย เพียงไม่ได้เอ่ยว่านั่นคือสตรีที่สวยงามไปเท่านั้น เพียงแต่อีกฝ่ายกลับวาสนาดีให้กำเนิดบุตรชายบุตรสาวบุตรสาวผู้นั้นดูแล้วแข็งแกร่งสะใภ้วันผู้นี้มีโชคดีมารดาเชื้อสายหลักดีบุตรสาวก็ไม่เลวโชคดีจริงๆลูกคนโตมีได้เจริญรุ่งเรืองข้าไม่มีวาสนาเก็บคนที่สองเอาไว้ไม่ได้เก็บไว้ได้เพียงคนที่หนึ่งและสาม ยามนี้ยังเรียกได้ว่าแม่ลูกแยกจากสะใภ้หวังลูกถ้วยชาเอ่ยยามนี้กลับมาอยู่บ้านเดิมแห่งนี้ดูเด็กสองคนนี้อย่างน้อยก็คอยปลอบประโลมจิตใจได้บ้าง เอ่ยแล้วก็เป็นเพียงความเห็นแก่ตัวของข้าเท่านั้น จังเฉวียนจยารีบเอ่ยนายหญิงใหญ่คิดเช่นนี้มิได้นะเจ้ากระท่านจิตใจดีมิได้ทำให้บุตรอนุต้องเป็นทุกข์เป็นโชคดีของพวกเขา สะใภ้หวังยิ้มอ่อนโยนหากเอ่ยว่าจิตใจดี เรียกว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันจะดีกว่า รอคุณชายรองกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาท่านก็มีความสุขแล้วเจ้าคะจังเฉวียนจยาเอ่ย ขอให้เป็นเช่นนั้น ยามนี้เมื่อฉินหลิวซีเข้ามาคารวะอยู่พูดคุยไม่กี่ประโยคเอ่ยข้ออ้างที่ไม่ได้มาคารวะเช้าเย็นจากนั้นนางก็กลับไปพักผ่อนต่อเล็กน้อยและเมื่อเห็นว่ากำลังจะมืดก็พาเฉินผีออกไปอีกครั้งตรงไปยังร้านโรงศพ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยสามนักต้มตุ๋นผู้โชคร้าย ครึ่งเซียนเทียรู้สึกว่าวันนี้โชคร้ายจริงๆไม่มีลูกค้าแต่กลับได้เจอเข้ากับเทพอสูรน้อยที่ไม่รู้ที่มาที่ไปชัดเจนไม่สิก็นับว่ายังมีลูกค้าแต่เทพอสูรน้อยก็คงให้เขาเพียงเศษเงินเท่านั้นชั่งน้ำหนักดูแล้วคงห้าหกเฉียนเท่านั้น ทว่าจะให้เศษเงินเขากลับยังมีข้อแม้ก็คือให้เขาไปที่ร้านโลงศพ นี่เป็นเคราะห์ร้ายเกินไปแล้ว หากเขาไม่ไปแล้วจะตามหาเขาเจอจริงๆนะหรือ ครึ่งเซียนเทียบีบเงินในมือเมื่อความคิดนี้เกิดขึ้นมาในหัวของเขาพลันนึกถึงคำพูดของชินหลิวซีหากท่านไม่ปรากฏตัวท่านจะโดนห้าโทษสามวิบัติทั้งหมด ซวยๆจริงๆห้าโทษสามวิบัติเชียวนะคนที่เข้าสู่เต๋าต่างก็รู้ว่ามันคืออะไรเทพอสูรน้อยผู้นั้นข่มขู่ว่าจะให้ตนโดนทั้งหมดเลยหรือ ครึ่งเซียนเถี่ยอยากหัวเราะแต่เขาก็ไม่กล้า ต้มตุ๋นมาแล้วเอ๋ยท่องไปทั่วยุทธภพมาแล้วหลายปีเพียงนี้จนถึงตอนนี้เขายังไม่ถูกตีจนตายเพราะมีความสามารถรับรู้ถึงอันตรายและเมื่อตอนกลางวันเทพอสูรน้อยผู้นั้นก็ทำให้เขารู้สึกถึงอันตราย เสี่ยงไม่ได้ ครึ่งเซียนเถี่ยเลียริมฝีปากคิดในใจข้าไปดูสักหน่อยหากผ่านไปหนึ่งชั่วยาม เขาไม่มาฆ่าค่อยหนี นี่ยังไม่ใช่เวลาใช่หรือไม่ ครึ่งเซียนเถี่ยตกลงอยู่ในใจจากนั้นจึงแบกธงเรียกวิญญาณของตนตรงไปยังตรอกโซ่สี่เขาเมียงมองร้านต่างๆไปตลอดทางมองเห็นร้านโลงศพของกวนจี้ดวงตาของเขาสอดส่ายไปมาแซงทำเป็นเดินผ่านเหลือบตามองเล็กน้อย ประตูหน้าต่างร้านโลงศพปิดสนิทด้านหนึ่งเงียบสงบราวกับไม่มีคน ครึ่งเซียนเถี่ยขมวดคิ้วมุ่นนั่งยองยองหดตัวอยู่มุมกำแพงหยิบขนมปังแผ่นกลมออกมานั่งกินพร้อมสอดส่ายสายตาสังเกตความเคลื่อนไหวด้านในร้านโลงศพอวิฉันคงมาในเวลานี้พอดีเขานึกถึงสิ่งที่ชินหลิวซีบอกจึงเดินมาโดยไม่รู้ตัวตอนมองเห็นครึ่งเซียนเถี่ยแม้แต่คิ้วก็ไม่ขยับเลิกขึ้นเขาพอคาดเดาได้ว่าชินหลิวซีจะให้ครึ่งเซียนเถี่ยทำอะไร ครึ่งเซียนเถี่ยมองเห็นคุณชายสูงศักดิ์อย่างอวิฉันคงสองสามคำก็กินขนมไปจนหมดก่อนจะเดินเข้ามาแล้วถูกต้าฉยงและซื่อฟังขวางเอาไว้ คุณชายสหายตัวน้อยผู้นั้นของท่านไปที่ใดแล้วเล่า พวกท่านให้ข้ามาที่นี่ทำไมกันครึ่งเซียนเถี่ยถามด้วยรอยยิ้มเขินอายอวิฉันคงเอ่ยรอดูก็รู้แล้ว ครึ่งเซียนเถี่ยถามอีกไม่รู้ว่าคุณชายน้อยผู้นั้นเป็นผู้มีความสามารถมาจากที่ใด อย่าได้หาว่าข้าไม่มีตาไปลบหลู่เข้าคุณชายท่านช่วยชี้แนะสักเล็กน้อยได้หรือไม่อวิฉันคงเอ่ยเสียงเรียบเจ้าลบหลู่ไปแล้วและยังเป็นเจ้าที่เข้ามาเอง ดังนั้นเอ่ยได้ว่าเป็นข้าเองที่โชคร้าย ครึ่งเซียนเถี่ยเบ้ปากเห็นอวีฉันคงไม่เอ่ยมากความจึงไม่ประจบอีกเดินมาย่อตัวนั่งลงด้านข้าง เพียงแต่คุณชายผู้นี้ใหญ่จึงเปลี่ยนเป็นชุดขาวกลางวันเขาสวมชุดสีดำมิใช่หรือดูจากลักษณะเนื้อผ้าแล้วช่างแพงจริงๆกำลังคิดไปเรื่อยเปื่อยทันใดก็มีคนถือของมาครึ่งเซียนเถี่ยเหลือบมองของมีค่าเทียงกระดาษทองกระดาษเงินหรือ ร้านงานศพนำของมาวางไว้หน้าประตูมองเข้าไปในร้านโลงศพถอนหายใจออกมา มีคนมาเรื่อยๆต่างถือสิ่งของต่างๆนานามาครึ่งเซียนเถี่ยมองเห็นกระดาษตัดรูปเด็กชายเด็กหญิงก็นั่งไม่อยู่แล้ว ของเหล่านี้ต่างก็ใช้ในงานศพงานหรือเทศกาลกินเจใช่หรือไม่ เขาเหมือนจะเดาอะไรบางอย่างได้กำลังจะลุกขึ้นแต่กลับล้มลงไปนั่งกับพื้น ขาชาแล้ว ปลายยามเซินพระอาทิตย์กำลังลาลับฉินหลิวซีเดินออกมาจากตรอกในตอนที่แสงกำลังจะหมดลงในชุดสีครามผมใช้ไม้ไผ่ปักม้วนเอาไว้ที่เอวมีน้ำเต้าขนาดเท่ามือเด็กทารก ดวงอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินสาดส่องร่างของนางราวกับสะท้อนแสงสีทองออกมา เออ ครึ่งเซียนเถี่ยตกใจหันกลับมามองประตูร้านโลงศพถูกเปิดออกชายชราร่างผอมที่สวมผ้าขาวห่อศพปรากฏขึ้นสู่สายตา ฉินหลิวซีเดินมาอยู่หน้าประตูมองไปยังชายชราสีหน้าเรียบนิ่งเอ่ยข้ามาแล้วมาส่งท่าน ตอนที่สองร้อยสี่มีตาหามีแวว ครึ่งเซียนเถี่ยมองไปที่ชายชราที่สวมผ้าห่อศพและกำลังทานอาหารอย่างมีความสุขอยู่ตรงหน้าโต๊ะขาไก่มันเยิ้มในปากของเขาทำให้ตนที่กินขนมแผ่นแป้งกลมเพียงชิ้นเดียวท้องร้องขึ้นมายิ่งรู้สึกว่าตนเองโชคร้ายขึ้นเรื่อยๆเมื่อฉินหลิวซีมาหา เขาไม่ได้โง่มาดูสถานการณ์ก็รู้ว่าช่วงสุดท้ายของชีวิตของชายชรามาถึงแล้วและฉินหลิวซีก็มาส่งเขาออกเดินทาง และประโยชน์ของตนเล่า ครึ่งเซียนเถี่ยมองไปยังฉินหลิวซีที่ดูสงบเทเหล้าให้กับชายชราอยู่เรื่อยๆไม่รู้ว่าหนีไปในยามนี้ยังทันหรือไม่ ผู้เฒ่ากวนเรือออกมาดื่มเหล้าจนหมดแก้วใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงพ่นลมหายใจออกมา เขามองไปที่ฉินหลิวซีจากนั้นหันไปหาอวีชังคงเอ่ยไม่คิดว่าชีวิตข้าที่ทำโลงศพมาทั้งชีวิต เมื่อยามตายแม้เหลือตัวคนเดียว แต่ยังมีผู้มีเกียรติเช่นพวกท่านมาคอยส่งในวาระสุดท้ายคุ้มค่าแล้ว เขาลุกขึ้นคารวะฉินหลิวซีอย่างเคร่งขรึม ฉินหลิวซีเองก็ยืนขึ้นและทำความเคารพเช่นกัน ครึ่งเซียนเถี่ยยืนอยู่ข้างๆรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยเมื่อเห็นภาพนี้หดคอลงไป ท่านไม่ต้องหวาดกลัว เจ้าเด็กแสบก็อยู่ที่นี่แล้ว นางเหลือบมองผีเด็กที่ยืนเช็ดน้ำตาอยู่ข้างๆและหลุบตาลง เมื่อครึ่งเซียนเถี่ยได้ยินสิ่งนี้เขาก็ตกใจเขามองตามสายตาของชินหลิวซีไปว่างเปล่าไม่มีสิ่งใดแต่เขาสัมผัสได้ว่ามันไม่ได้ไม่มีอะไรเลยจริงๆเทพอสูรน้อยผู้นี้ เหงื่อเย็นไหลออกมาบนหน้าผากของครึ่งเซียนเถี่ย หลังจากได้ยินสิ่งที่ชินหลิวซีบอกแล้วผู้เฒ่ากวนจึงยิ้มพลางเอ่ยว่าได้ เขาเริ่มเดินไปรอบๆห้องทีละก้าวสัมผัสสิ่งของที่ใช้ทำโลงศพเดินไปพร้อมถอนหายใจไปพลาง เดินจากห้องชั้นนอกไปห้องชั้นในทุกคนจึงเห็นว่าบ้านถูกจัดเรียบร้อยเหลือไว้เพียงกระดานเตียงและหมอนไม้ไผ่นอกจากนั้นว่างเปล่าไม่รู้ว่าชายชราเก็บและเผาไปเองหรือไม่ เขามองไปรอบๆสุดท้ายหยุดอยู่หน้าโต๊ะยาวตัวหนึ่งในห้องมีแผ่นป้ายหลายแผ่นกระถางธูปหนึ่งกระถางธูปยังคงไม่อยู่เขามองไปที่ฉินหลิวซี ฉินหลิวซีเอ่ย เมื่อท่านไปแล้วข้าจะนำป้ายไปรวมไว้ที่อารามชิงผิงเพื่อสักการะในวันครบรอบข้าก็จะไม่ลดธูปของพวกท่านให้สั้นลงวางใจเถิด วางใจข้าวางใจแล้วเพียงแต่ลำบากท่านแล้วผู้เฒ่ากวนเช็ดหางตาเบาๆได้เวลาแล้ว ลมหยินพัดผ่านเข้ามา ฉินหลิวซีไม่ขยับใบหน้าเรียบสงบอวิฉันคงกลับเบิกตากว้างมองดูกระแสน้ำวนอันมืดมนปรากฏขึ้นในความว่างเปล่าเมื่อเสียงโซ่ดังขึ้นผีใบหน้าซีดเซียวในชุดเครื่องแบบพลันปรากฏตัวขึ้น โอ้ใต้เท้าเจอกันอีกแล้วนี่คือผู้ใดเมื่อยมทูตหนึ่งมองเห็นฉินหลิวซีก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและโค้งคำนับ ฉินหลิวซีพยักหน้าเขาเป็นชายชราที่ข้าคุ้นเคย เขาใช้เวลาทั้งชีวิตสร้างโลงศพสำหรับผู้ตาย เรียกได้ว่ามีบุญอยู่บ้างช่วยส่งเขาด้วยเถิดถึงตอนนั้นเขาจะกลับไปเกิดให้พวกเขาได้ร่วมเข้าแถวไปด้วย ร่างกายของครึ่งเซียนเถี่ยแข็งทื่อตั้งแต่ลมหยินพัดมารู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังมาเมื่อมองไปที่ฉินหลิวซีอีกครั้งปากของนางเปิดเปิดปิดปิดไม่ได้ยินว่านางเอ่ยสิ่งใดแต่กำลังคุยกับบางสิ่งบางอย่าง แม่แม่เอ่ย เขากลับตัวเป็นคนดีได้หรือไม่อยากได้ลงโทษกันเช่นนี้ได้หรือไม่ ครึ่งเซียนเถี่ยมองไปยังผู้เฒ่ากวนอีกครั้ง กลับเห็นว่าเขานอนราบอยู่บนเตียงแล้วสองมือประสานวางที่หน้าท้องมีรอยยิ้มประดับบนริมฝีปาก ใต้เท้าท่านก็คงรู้เช่นกันว่าตอนนี้มีผีกลับชาติมาเกิดมากมายเกรงว่า ฉินหลิวซีปลายตามองไป จู่ๆใบหน้าของยมทูตก็ซีดลงเปลี่ยนน้ำเสียงไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นไปไม่ได้คำสั่งของใต้เท้าข้าน้อยจะทำให้สุดชีวิตขอรับ ไม่ต้องกังวลข้าจะไม่ทำให้ท่านลำบากถึงเวลาแล้วทำงานเถิดฉินหลิวซีเอ่ย ยมทูตปาดเหงื่อที่ไม่มีอยู่จริงจากหน้าผากถอนหายใจหยิบใบเป็นตายออกมาจากอ้อมแขนเดินไปที่เตียงอ่านกวนต้าเกิดในเดือนพฤษภาคมปีเกิงอู่เสียชีวิตใน ฉินหลิวซีและอวีฉันคงเฝ้าดูยมทูตอ่านจบเขย่ากุญแจวิญญาณบนมือผู้เฒ่ากวนหายใจเข้ายาวเป็นครั้งสุดท้ายและวิญญาณของเขาก็ออกมาจากร่างกาย อวีฉันคงลมหายใจสะดุด พอเจ้าเด็กซนเห็นวิญญาณของผู้เฒ่ากวนจึงรีบวิ่งไปหาชายชราจับมือพร้อมลูบศีรษะของเขาด้วยสายตาเปี่ยมด้วยความรัก ผู้เฒ่ากวนจูงมือเจ้าตัวแสบไว้ทั้งคู่หันไปโค้งคำนับแก่ฉินหลิวซี ฉินหลิวซียกยิ้มริมฝีปากสองมือยกขึ้นประกบแสงสีทองแห่งบุญลอยไปยังร่างของผู้เฒ่ากวน ผู้เฒ่ากวนรู้สึกประหลาดใจและประทับใจมาก เขาจึงโค้งคำนับอีกครั้ง เมื่อยมทูตเห็นดังนั้นก็รู้สึกอิจฉามากคิดว่าผู้เฒ่าคนนี้มีคุณธรรมและมีความสามารถใต้เท้ามาส่งด้วยตนเองไม่พอยังให้แสงทองคำแห่งบุญเป็นรางวัลแก่เขามีสิ่งเหล่านี้ชาติหน้าเขาก็จะมีภพภพภูมิที่ดี ครึ่งเซียนเถี่ยเห็นวิชาของฉินหลัวซีรู้สึกตกใจอยู่ในใจมิน่าเทพอสูรน้อยผู้นี้ถึงเอ่ยเช่นนั้นได้ที่แท้ก็เป็นคนลัทธิเดียวกันไม่สิเป็นผู้มีพลัง วิชาของอีกฝ่ายเขาไม่เข้าใจด้วยซ้ำ ฉินหลิวซีหยิบกระดาษสีเหลืองขึ้นมาอีกครั้งพับแท่งทองคำหลายๆแท่งด้วยตัวเองแล้วใส่ลงไปละลายในถาดพวกมันตกไปอยู่ในมือของยมทูตมือของผู้เฒ่ากวนและหลานชายของเขา มีเงินสามารถปลุกผีขึ้นมาโม่แป้งให้ก็ยังได้ ยมทูตได้รับสิ่งดีๆเช่นนี้รอยยิ้มยิ่งจริงใจมากขึ้นประสานมือคำนับฉินหลิวซี ไปเถิดฉินหลิวซีโบกมือครุ่นคิดอะไรบางอย่างแล้วถามเขาอีกครั้งจริงสิผีร้ายตนนั้นถูกจับตัวไปแล้วหรือ ยมทูตสีหน้าขมขื่นส่ายศีรษะเจ้านั้นเจ้าเล่ห์เกินไป ทำพวกข้าเดือดร้อนหนักมากไม่รู้ว่าเขาซ่อนอยู่ที่ไหนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหากใต้เท้าเจอเขาอย่างน้อยก็สามารถแจ้งให้เรารู้ เพื่อมิให้หยินหยางต้องปั่นป่วน ผีร้ายหลบหนีเป็นเรื่องใหญ่หากหนีไปยังโลกมนุษย์และนำอันตรายมาสู่ผู้คนเมืองใต้ดินของพวกเขาก็จะต้องรับผิดชอบใหญ่เช่นกัน ฉินหลิวซีขมวดคิ้วชั่วครู่เอ่ยได้ ยมทูตไม่เอ่ยสิ่งใดอีกโค้งคำนับฉินหลิวซีและหายตัวไปพร้อมกับผู้เฒ่ากวนและหลานชายของเขา ลมหยินค่อยๆจางหายไปอวีฉันคงพลันพ่นลมหายใจยาวเมื่อเห็นว่าฉินหลิวซียังคงครุ่นคิดอยู่เขาจึงกระแอมไอเบาๆฉินหลิวซีได้สติอีกครั้งเห็นว่าลมหายใจของผู้เฒ่ากวนที่อยู่บนเตียงหมดไปแล้วจึงหยิบเหรียญทองแดงใส่ปากเขาจากนั้นปิดหน้าด้วยผ้าไหมสีขาวหันมองไปที่ครึ่งเซียนเถี่ยเอ่ยเอาละปิดโลงศพแล้วเอาเขาไปฝังและทำพิธีเถิด ครึ่งเซียนเถี่ยชี้ไปที่ตัวเองด้วยดวงตาเบิกกว้าง ไม่สิทำไมเขาต้องทำเรื่องเช่นนี้ด้วย ชินหลิวซีได้ยินว่ายังไม่มีข่าวผีร้ายเดิมก็อารมณ์ไม่ดีอยู่แล้วเมื่อเห็นว่าครึ่งเซียนเถี่ยมีท่าทางต่อต้านใบหน้าทะมึนทำไมหรือรับเงินไปแล้วไม่อยากทำงาน ครึ่งเซียนเถี่ยตัวแข็งทื่อ บุรุษจะไม่ยอมเสียหน้าต่อหน้าครึ่งเซียนเถี่ยจึงเอ่ยด้วยรอยยิ้มไม่ใช่ขอรับท่านปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้เป็นข้าน้อยที่มีตาหามีแวว ลบหลู่ท่านเจินเหรินท่านผู้ใหญ่มีความเมตตาปล่อยข้าไปสักครั้งเถิด อย่าได้เอ่ยไร้สาระนัก ในเมื่อเจ้าทำพิธีได้ยังเป็นคนของเต๋าทำพิธีให้ชายชราสักหน่อยจะเป็นไรไปทำอันใดเจ้าเป็นถึงนักต้มตุ๋นยังกลัวผีอีกหรือฉินหลิวซีปลายตามองเขา กลัวก็ไม่ใช่ว่ากลัวทั้งหมดทว่าเป็นเพียงความไม่พอใจเท่านั้น ท่านฟังคำพูดของข้าไม่สิท่านฟังข้าเอ่ย ข้าไม่ฟังอย่าได้พูดมากฟ้ามืดแล้วข้าต้องกลับบ้านไปนอนใบหน้าของฉินหลิวซีแสดงออกถึงความหงุดหงิดรับเงินไม่ทำงานยมทูตพาผู้เฒ่ากวนไปได้ยังไม่ไกลนะให้ข้าเรียกเขากลับมาคุยกับเจ้าหน่อยหรือไม่ ครึ่งเซียนเถี่ย อันธพาลมาจากที่ใดกัน หนึ่งกุยใช่ยมทูตล่าสัมภเวสีอยู่ใต้ปกครองของพญายม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ